ไข่เจียวเต้าหู้ใบโหระพาทอดนะคะ ลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เริ่มจากเอาน้ำมันนะคะใส่ลงไปก่อนนะคะ เราจะทำการทอดใบโหระพาก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเรายังสามารถที่จะเอามาทอดไข่ได้นะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ใบโหระพาลงไป น้ำมันจะต้องร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทอดเพียงแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วเราก็เอาใบโหระพาขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกรอบแล้วล่ะค่ะ ใบโหระพานะคะจะทำให้เราได้รสชาติที่หอมสมุนไพรนิดๆนะคะ ทานเข้ากันได้ดีมากกับตัวของไข่เจียวเต้าหู้ของเรานะคะ หลังจากที่เราทอดกรอบแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาทำในตัวของไข่นะคะ เราก็เอาไข่ตอกลงไปนะคะ แล้วก็เป็นไข่เจียวนี่แหละค่ะ ก็คนให้เข้ากันไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันนะคะ เติมซอสปรุงรสนะคะ รสชาติเอาตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะ ตีให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่มากนะคะ อันนี้ก็จะเผ็ดนิดนึงนะคะ เต้าหู้นะคะครึ่งหลอดนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยใช้แค่ฟองเดียวนะคะ ถ้าเกิดใช้เยอะเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ไข่เนี่ยรับน้ำหนักเต้าหู้ไม่ไหวนะคะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดกันเลยค่ะ เอาน้ำมันที่เราทอดใบโหระพาเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ เอามาใส่ลงไปนะคะ ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ค่ะ เราก็ลองไฟนะคะ โดยการเอาไข่ลงไปหยอดก่อนนะคะ ได้ที่แล้วเราก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้คลิปนี้นะคะก็จะเป็นกระทะเล็กนะคะ ใบแค่ร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เอามาลองทำดูว่าเราจะทำกับข้าวได้แบบหลากหลายเหมือนกับเตาแก๊สหรือว่ากระทะใหญ่ๆหรือเปล่าก็ทำได้นะคะ ทอดให้เหลืองหอมเหมือนไข่เจียวเลยค่ะ เหมือนไข่เจียวปกติที่เราไม่ได้ใส่เต้าหู้อะนะคะ อันนี้เราก็รอให้เหลืองเนาะ แล้วเราก็กลับทีเดียวนะคะ แค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ โห น่ากินมาก ตอนนี้คือไข่เจียวหอมมากๆเลยอะค่ะ แล้วยิ่งเรากินกับใบโหระพากรอบนะคะ โห ฟินมาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ไข่ก็จะฟูอวบน่าทานแบบนี้เลย เพราะว่าด้านในของไข่เนี่ยจะมีเต้าหู้อยู่นะคะ เอาสะเด็ดน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปจัดจานกันนะคะ โดยเอาใบโหระพาทอดกรอบนะคะ วางเอาไว้บนด้านบนของไข่เจียวเรานะคะ แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองว่าจะอร่อยประทับใจหลายๆท่านแน่เลยค่ะ